เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงณพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส พระราชทานเพลิงศพหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลสิ้นชีพตักใสด้วยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริพชนษา แปดสิบห้า ปี โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จในการนี้ด้วย หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมประสูติเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นพระโอรสในพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิฆัมพรกับหม่อมสมเชื้อมุกสิกบุตรทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีพาณิชยศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปริญญาโทบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยนอร์ทอีสเทิร์นสหรัฐอเมริกา หลังทรงสำเร็จการศึกษาได้ทรงปฏิบัติงานในบริษัทธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนในตำแหน่งต่างๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า จนถึงปัจจุบันอาทิผู้บริหารบริษัทกรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบ หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยังได้ถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทในการเสด็จแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงงานในโอกาสต่างๆอาทิพระราชพิธีสังเวยพระป้ายในเทศกาลตรุษจีนพระราชพิธีวิสาขบูชาและพระราชพิธีอาสาฬหบูชาทั้งยังเคยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกประจำทิศอาคเนย์ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ พระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ และจากพระกรณียกิจต่างๆที่ทรงปฏิบัติทำให้หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมทรงได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาปรมาภรณ์ช้างเผือกมหาวชิระมงกุฎทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษและเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่สิบ ด้านชีวิตครอบครัวเสกสมรสกับหม่อมวงกตรียายุคนณอยุธยามีโอรสธิดาสามคน